ก็สวัสดี เอฟ ซี ครับคลิปนี้เราจะมาเปลี่ยนซีลโช้คกันเลยนะครับ อ่ะจากที่ที่แล้วถอดอะไรออกไปหมดแล้วนะครับ เราจะมาดูส่วนประกอบกันก่อนนะครับ ส่วนประกอบของมันก็จะมีตามรูปเลยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็จะมี ชิ้นนี้สปริงกระบอกโช้ค อันนี้มันจะใส่อยู่ในกระบอกโช้คนะครับเนี่ยสปริงจะอยู่ในนี้ได้เห็นไหม อ่ะสปริงจะอยู่ในนี้ มันจะใส่ลงไปในแกนโช้คนะครับเนี่ย มันจะใส่ลงไปในแกนโช้คอันนี้เขาเรียกว่าแกนโช้คแล้วก็ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่ากระบอกโช้คเนี่ย เห็นไหมมันจะโผล่ออกมาตรงนี้เลยสปริงอยู่ ข้างในนี้นะ สอดลงไปเลยนะครับเนี่ยทำความสะอาดแล้วก็สอดลงไปแบบนี้เลยตัวนี้เห็นไหม แต่ตัวนี้มันก็จะโผล่ออกมาเห็นไหมจะมีเกลียว เกลียวอะไรให้เราเอาตัวนี้ขันไง มันจะให้เอาตัวนี้ขันยึดเห็นไหมขันยึดตรงไหนเนี่ยเราใส่ในกระบอกโช้คมันจะขันทะลุจากตรงนี้ อ่ะมันจะขันทะลุจากตรงนี้ ทะลุจากตรงนี้เห็นไหมแล้วมันจะไปยึดกับข้างในนี้ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา เปลี่ยนซีลโช้คกันก่อน นะอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ใส่ซีลโช้คก็เดี๋ยวทำความสะอาดข้างในให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ซีลโช้คนะครับ อ่ะแล้วก็จะใส่ซีลก่อนนะครับอ่ะล้างให้สะอาดเลยนะครับแล้วก็ใส่ไป อ่าสังเกตซีลนะครับจะมีอยู่สองฝั่งมันจะมีฝั่ง เป็นหลุมนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นหลุมเห็นไหม เป็นร่องหลุม อ่านี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับเห็นไหมจะมีตัวหนังสือนะครับ เห็นไหม อ่าดูดีนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะมีสปริงทั้งสองฝั่งเลย เวลาใส่เอาตัวหนังสือขึ้นมานะครับ อ่าสวมเข้าไปแล้วก็ตอกลงไปเลยนะครับ เราต้องใช้ตัวทีนะครับหรือว่าหาเหล็กอะไร แหย่เข้าไปนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว ตัวข้างในนะครับมันจะตกนะครับมันจะขันน็อตตัวผู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับก็ขันให้แน่นเลยนะครับนะน็อตหกเหลี่ยมนะเบอร์แปดตัวเนี้ยขันให้แน่นไปเลย กดน้อยสุดเลยนะครับสังเกตเห็นไหมจะข้างในจะมี จะมีขอบขอบอยู่มันไม่ค่อยชัดอะ ชัดไหม เดี๋ยวต้องดูก่อน ข้างในมันจะมีขอบที่หนึ่งขอบที่สองขอบที่สามนะครับผมจะเติมน้ำมันให้ขอบที่สามข้างล่างเห็นไหมขอบที่หนึ่งขอบที่สองขอบที่สามนับเรียงลงไปนะครับอ่ากดโชคให้สุดเลย ผมจะเติมน้ำมันโชคนะครับให้ถึงขอบที่สามนะครับ โดยตามปกติแล้วเราต้องเติมน้ำมันตามสเปคโรงงานที่เขาให้มาครับอันนี้คือผมจะไล่ความแข็ง โดยส่วนตัวเองนะครับเพราะว่าลองขับดูแล้วนะครับว่ารถคันนี้มันต้องการความแข็งเพิ่มนะครับเพราะว่าหลุมเยอะนะครับแถวบ้านนอกแล้วก็ทำการปิดหัวโชคได้เลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวใส่สปริงก่อน อ่าเขาใส่ที่เอ้ห่างอะอยู่ข้างล่างอะที่อยู่ข้างบนนะที่ผมแกะออกมา เนี่ย ไม่ใช่ถี่ล่างห่างบนนะครับจะเป็นอย่างผมแกะออกมารถเดิมๆเลยจะเป็นแบบนี้ ห่างจะอยู่ข้างล่างอะที่อยู่ข้างบน ใส่แบบนี้ไปแล้วก็ชักขึ้นมาให้สุดเลย นะ เห็นไหมเราก็ชักขึ้นมาให้สุด แบบนี้เลยจากนั้นเราก็เข้าเครื่องจับนะ เอาเข้าเครื่องจับนะครับแล้วก็เราจะทำการปิดหัวโชคนะครับ จับเข้าเครื่องจับก่อน นะ นี่จะเป็นแผงคอโนวานะครับที่ผมผลิตขึ้นมาเอง นะไปหาแผงคอโนวาแล้วก็ หาเหล็กมาเชื่อมเป็นแบบนี้ แล้วก็จะทำการปิดหัวโชคนะครับ ขอตั้งไว้ก่อนเพราะว่า จุดนี้เราต้องเปลี่ยนโอลิงด้วยนะถ้าว่ามันรั่วนะโอลิงรอบๆเนี่ยซื้อมาเปลี่ยนนะครับเนี่ยหาเทียบร้านรถยนต์ได้เลยนะครับ เมื่อเปลี่ยนโอลิงไปแล้วเราก็ จับยัดเข้าไปได้เลยนะครับ จะทำการปิดโชคแล้ว ตัวนี้ตัวเป็นหลุมบ่อเนี่ยจะหงายขึ้นมานะครับใส่เข้าไปแล้วกดลงไปเลย ชักให้ขึ้นในสุดนะครับ ชักโชคขึ้นในสุดมันก็จะลงเองเมื่อกี้มันชักไม่สุดนะครับมันก็เลยใส่ไม่ได้ อ่ะอย่าลืมชักให้สุดนะทุกกรณีด้วยไม่ว่าใครไม่มีเครื่องมือจับไปไปจับอะไรก็ตามอะ ชักให้สุดแล้วก็ ดึงชักให้สุดก่อนแล้วก็ กดลงไปเราจะใส่ ปิดล็อกได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่ กิ๊บล็อกนะครับเห็นไหม ง่ายนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้เลยเห็นไหมกดลงไป เอาหา ลวดเจียไอ้ซี่ลวดอะ งัดลงไปได้เลยนะครับ เห็นไหมก็อยู่ล็อกของมัน อ่ะเป็นออนเซ็ตนะครับแล้วก็ ขายออกดูก่อนนะครับมันอยู่ของมันไหม ตัวนี้ก็คือง่ายทำงานง่ายนะครับเนี่ย ไอ้แผงคอเนี่ย เห็นไหมมันก็อยู่หมัดของมันละ สะดวกดีนะครับ ใครอยู่ใกล้ร้านของเก่าก็ไปซื้อมานะครับแผงคอแผงคอเวฟอะไรก็ได้ ถ้าว่าถ้าว่าแผงคอมันเล็กไปก็ไปจ้างลงกลึงควันนะครับ แล้วก็จะได้จับไหลซ้ายหน่อย เสร็จแล้ว เปลี่ยนซีลโชคนะครับ เติมน้ำมันเรียบร้อย อย่าลืมย้ำเนาะตรงนี้ให้แน่นนะท้ายเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับ